สบายดีพี่น้อง แม่หมอนเข้าครัว ทอดปลาส้มเด้อ ทอดปลาส้ม เฮ็ดปลาส้มกินตอนเช้าเนาะ โอ้ย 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 ทอดเอา มันปิ้งมันก็สิติดไม้หีบ แล้วก็สิมาลวกผักบวง ผักบวง ผักนั่น ผักบง <laughs> ผักบวง ผักบงเนาะพี่น้อง ซื้อมาเฮาบ่ได้ลวกหมดปานนั้น ลวกหมดมันก็สิกินบ่เบิดก็ยาก ขึ้นมาแบ่งไปให้อันทะเบิ่นแหน่มื้อนั้นนะก็ได้ มื้อวานนี่ แล้วก็สิลวกผักบวงกินแล้วนอนหลับสบาย มาทอดเนื้อหมูอีกเด้อพี่น้องเด้อ ทอดกกเหล็กหมู ทอดกกเหล็ก ของกกเหล็ก กกเหล็กหมู กกเหล็กหมู มา มาพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อ บัดนี้เด้อ แล้วเด้อ กับข้าวแม่หมอน มาแซ่บๆ ทอดหมู ทอดปลาส้ม แจ่วปลาแดก ลวกผัก มา มา มาพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อ แดดฮ้อนฮ้อนมื้อนี้ นะ สบายดีหมดทุกผู้ทุกคน ทางลาว ทางไทย ทางต่างประเทศเด้อ ลูกๆ หลานๆ ทุกแรงเชียร์แรงใจ ทุกกำลังใจแม่หมอนเนาะ มากินข้าว กินข้าวสวยเด้มื้อนี้นะ นอนตื่นสวยแน่ ก็นอนยากแน่ เมื่อคืนก็นอนดึก แม่หมอนก็ได้ นะ แตกกะเลยมื้อนี้ เอามีดน้อยมาเด้อ มีดน้อยดำๆ นะ มาปาดเนื้อกิน เห็นไหมแบบ มีดก็ได้ วางไว้นี่แหละ อุ่นข้าวเย็นมื้อเช้า กินข้าวแล้วก็นึ่งรถ นึ่งไว้รถ นะแซ่บๆอาหารบ้านๆเฮาพี่น้อง ลูกหลานมาเด้อมาเด้อ
สบายดีเด้อจ้า
<laughs>
ตอนนี้เห็นเลยบ่
เอาโลดใด ทำสบายใจเลย จับแหนโลดไปแหนไปเลยโลด กินแบบสบายง่าย
เห็นแล้ว
ๆ นี่นั่นแหละ ต้องซอยมันเนาะ เช้าหลายเขาท่านอยากเขาสวยๆจังกินพอดีกินเขา
เฮ้ย 10 โมง
10 โมง 5 นาที
เร็วเลยเวลา
เรื่องตัวเช้าตื่นมาผัดว่าสวยแล้ว เอ้อ
เช้าเร็วค่ำเร็ว
นานค่ำ เช้าไวนานค่ำ 6 โมงยังแดดอยู่ 6 โมงยังมืด
บ่ 5 โมงอย่างเงี้ยนะ แดดยังขึ้น
โอ้ 5 โมงแฮงแดดสมภา
ประมาณ 7 โมงก็มืดเลย
แจ้งไว เหมือนแจ้งไว นานค่ำ
แต่ก่อนน่ะนานแจ้ง อะไรประมาณ
หน้าหนาวจังหน่อยนี่ค่ำไว นานแจ้ง
อย่างนี้มีแต่เมฆดำหมดแล้ว
5 โมงนี่ค่ำเลยได้
ตื้อๆ น่ะ
หน้าหนาวน่ะ ผ้าแพรใส่ติ๊บข้าวเขาเห็นเขาขายอยู่ เพราะมันเดี๋ยวนี้บ่เห็นเขาเอามาขาย ซื้อมาสดตัวนี้ หมายเขาติด เขาติดเขา เจ็บกระเพาะตำบักหุ่งบ้านนี่ป้าโต
มันต้องห่วงเพชรเนาะ
นอนบ่ได้นอนยาก
มันเพชรโพด
เผ็ดอะไรเมื่อวานนี่นะ กินยากับบุรุษ
มันแสบจน คนกับกระเพาะ
เจ็บจุกเนี่ย บ่ได้ดอกพรก่อนพรกินเผ็ดก่อนบาดนี้ อยากกินหนัง หนังติดน้ำมันมักแท้
กับป้าติดน้ำมัน
พื้นท้อง พื้นท้องปลาน่ะ แซ่บ หนังท้องนะ แซ่บ
น้องเมฆมันคือตื่นสวยกันเนาะ ปกติจะหายออกมาแล้ว
ตื่นก็อยู่นำแม่หั้นแหล้ว แม่บ่ออกสิออกมาค่ะ แม่ออกมาก็บ่ออกมาแล้ว ลูกติดแม่
เอาเองนะ
ทางยังบ่ตื่น แม่มาปลุกอะ
แล้วเขาปลุกไข่ไปหน่อย
นางนัดนอนเพ แม่มาปลุก นอนจนสวย แล้วก็สวยโพด 10 โมงปลายยังบ่ตื่นอยู่
เราเรียบร้อยไปแล้ว
กันไว้กับนางลง กินข้าวเด้อทางนั้นเด้อ เขาเมื่อแล้วบอก
ขอแล้ว เออไม่เท่าแล้วไม่เท่าแล้วก็นอนบ่หลับคือกันเลยล่ะ ตื่นแต่5 โมงพุ่นล่ะ
เดี๋ยวเฒ่านอนไปละ ผู้เฒ่าทั้งนอนตื่นแต่เช้าแล้ว เหมือนเอาผักบุ้งอันนี้ไปปลูกไว้อยู่เฮือน
มันเป็น เอาบ่
ผักบุ้งธรรมดาเลย ไปปลูกพังไว้ ทำสิกินน่ะ ปลูกในบนขางน้องเลยเด้บนกล้วย บนโทษนะ
เป็นรับมันส่ง
ไปเก็บกิน มันเลยขบมากมันแดงจนนี้ให้ได้ผักขาวนะ
มันแดงบ่
ผักบุ้งแดงอย่างนี้ฮะ
อืม
เดี๋ยวบุ้งขาวแบบนี้ เบิ่งดูฮะมาแปะตะกอน
ใกล้ละ
อ่ะเขาไล่แบบยาวเยอะพี่น้องโอเคบายเนาะพี่น้องเนาะ